ที่เราปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของทานเนาะศีลหรือว่าภาวนา หรือจะเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ย คือเป้าหมายสูงสุดเนี่ยสูงสุดของ ของการที่ได้เกิดมาในชาติเนี้ยชีวิตเนี้ยนะอืม สูงสุดของมันก็คือความดับทุกข์หรือความพ้นทุกข์นะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดับทุกข์เนี่ยมันดับ มันที่สุดของมันน่ะมันจะเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรนะ เราก็ไม่รู้พอไม่รู้เสร็จก็ ก็เอาตัวเรานี่แหละเป็นผู้ขวนขวายนะเอาตัวตนเอาความเป็นอัตตาเนี่ย ขวนขวายที่จะไปศึกษาธรรมะเนาะไปเรียนไปฟังไปสนทนา แล้วก็เอาตัวเราลงมือปฏิบัตินะ คือทุกคนเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยความเป็นตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอนะไม่ต้องเกินร้อย เพราะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะเริ่มต้นแบบนี้ทำไมถึงเริ่มต้นแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นอวิชชาเป็นความเข้าใจผิด เป็นความหลงผิดว่าเราเนี่ยมีอยู่จริงๆนะเราเกิดมาแล้วจริงๆแล้วทุกวันเนี่ยเราก็มีความแก่เราก็มีความเจ็บความป่วยความไข้ความไม่สบาย เนาะ แล้วก็มีสุดท้ายเราก็ตายไปจากโลกนี้ อันเนี้ยมันเป็นความเห็นผิดทั้งหมดเลยว่าเป็นเราเกิดแล้วเราก็แก่ก็เจ็บก็ตาย แต่ถ้าโดยพระสัทธรรมเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ค้นพบสัจธรรมมาแล้วว่า แท้จริงเลยจริงแท้แท้จริงเนี่ย เราไม่ได้เกิดมาเนาะเราไม่ได้เกิดมา แล้วเมื่อเราไม่ได้เกิดมายอมก็เราก็ย่อมเป็นผู้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แต่ทีนี้พระองค์เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วพระองค์ เมื่อเข้าใจว่าเราไม่ได้เกิดมาแล้วพระองค์ไปบัญญัติกับสิ่งที่เกิดขึ้นมา เรียกสิ่งนั้นว่าอย่างไรเนาะ พระองค์ก็บัญญัติสิ่งที่เกิดขึ้นมาท่านบอกว่ามีแต่สังขารเนาะสังขารคือความปรุงแต่ง ความปรุงแต่งตามเหตุตามปัจจัยนะ สิ่งนี้มีก็ปรุงแต่งให้มีสิ่งนี้สิ่งนี้มีก็ปรุงแต่งให้มีสิ่งนี้ ถ้าสิ่งนี้ไม่มีเนาะก็จะทำให้ สิ่งสิ่งนี้ก็ไม่มีเนาะมันเป็นเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทหรือเป็นอิทัปปัจจยตาอันนี้หลวงพ่อพูดเป็นภาษา ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ก่อนนะ เพราะนั้นเนี่ยโดยแท้จริงแล้วก็คือให้พวกเราเนี่ยเมื่อได้เริ่มฟังธรรมเนาะ ก็เริ่มเข้าใจจากการฟังว่าโอ้พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องสัจจะความจริงก็คือ มันไม่ได้มีเราเกิดมาตั้งแต่แรก แล้วก็เมื่อเมื่อเราไม่เกิดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีการตายเราก็ไม่มีการการพลัดพราก คือไม่มีเรานะโดยรวม แต่ทีนี้เมื่อเมื่อเราได้ยินได้ฟังเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นสุตตะเนาะเป็นสุตตะ คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟัง แต่จะให้เป็นปัญญาที่เป็นจากการรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ย ก็ค่อยๆพัฒนาไปเหมือนกับว่า จากการปฏิบัติก็เริ่มเข้าใจทีละอย่างแล้วว่าเออเนาะ ไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความปรุงแต่งมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา เริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจมาทีละเล็กทีละน้อยเนาะ จนกระทั่งว่าเข้าใจมากๆเหมือนกับว่ารู้แจ้งในธรรมนะรู้แจ้งในธรรมแล้วว่า โอ้ยอะไรก็มีแต่ของมีแต่สิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเห็นแจ้งเห็นแจ้ง ไอ้แบบอย่างเงี้ยเท่ากับว่า ก็เป็นการเดินทางมาเนาะแต่ก็ยังไม่สุดทางเพราะเหตุว่ายังรู้ไม่รอบยังรอบ อะไรนะเรียกว่ายังไม่รอบรู้ในกองสังขารทั้งหมด เพียงแต่รู้เพียงบางส่วน แล้วก็ความทุกข์อะไรก็เริ่มจางคลายหายไประดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ที่หลวงพ่อเปิดประเด็นขึ้นมาบอกว่ารู้ตัวให้เป็นเนี่ย แสดงว่ายังมีบางสิ่งที่พวกเรานักปฏิบัติเนี่ย ยังรู้ไม่ได้ยังไม่เข้าใจหรือบางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางทีมันหลงแต่บางทีมันรู้อ่ะ แต่คนที่เริ่มรู้แล้วว่ารู้ตัวเองเป็นเนี่ยแบบไหนอย่างเนี้ยก็ ก็เดินมรรคไปเนาะเพียร เพียรรู้บ่อยๆหมายความว่ามันหลงไปเมื่อไหร่ก็รู้ว่าหลงเงี้ย ส่วนผู้ที่ ยังไม่รู้วันเนี้ย ก็น่าจะได้ได้ฟังกันเนาะและคงจะเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรอ่ะที่ตัวที่ยังไม่รู้ นะจริงๆก็คือถ้าพูดไปนะหลวงพ่อยกตัวอย่างแบบนี้ก่อน เมื่อกี้พูดถึงว่า ผู้ที่เรียนธรรมะเนาะ ได้เห็นสัจจะความจริงบางส่วนแล้วเช่นเห็นสังขาร มีความไม่เที่ยงสังขารก็คือในตัวเองอะนะอันนี้พูดถึงในตัวเองเอาในตัวเองล้วนๆเลยเนาะยังไม่ได้พูดข้างนอกเนาะ เออในตัวเองมันมีกายกับจิตเนาะอ่า เห็นก็เรียกว่าหรือว่ารูปกับนามก็ได้อะ แล้วก็จากการศึกษาจากการปฏิบัติจากการเล่าเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเรื่อง เรื่อง อ่าเรื่อง เรื่องขันธ์ห้าก็ได้เออเพราะขันธ์ห้ามันก็อยู่ในตัวเองเนาะ เข้าใจเรื่องรูปเข้าใจเรื่องเวทนาเข้าใจเรื่องสัญญาเข้าใจเรื่องสังขาร เข้าใจเรื่องวิญญาณ เข้าใจถึงขนาดที่ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่ารูปก็ไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่เที่ยง สัญญาก็ไม่ใช่ตัวตน สังขารไม่เที่ยง สังขารก็ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณัง วิญญาณไม่เที่ยง วิญญาณไม่ใช่ตัวตน โอ้ย แจ่มแจ้งมากแล้ว แจ่มแจ้ง แจ่มแจ้ง เออ มันก็รู้สึกว่าคลายทุกข์ไปเยอะ เพราะทั้งเข้าใจแล้วก็ทั้งปล่อยวาง คือไม่ยึดถือใน ในขันธ์ห้าตามที่รู้เนาะ พอแจ้งแบบนี้ มันแจ้งแบบนี้ แจ้ง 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 เข้าใจหมดแล้ว เคยพูดเรื่องขันธ์ห้านี่ โหย ทะลุทะลวงหมดเลย เคยพูดเรื่องสภาวะธรรมเนี่ยที่ปรากฏขึ้นเนาะ ในปัจจุบันเนี่ย แจ่มแจ้งหมดว่า โอ้ย มันเป็นแค่สิ่งเกิดดับ เป็นแค่สิ่งเกิด สิ่งดับ สิ่งเกิด สิ่งดับ อืม มันหมดแล้ว หมดไป หมดแล้ว หมดไป หมดแล้ว เกิดแล้วหมดเลย เกิดแล้วหมดเลย แจ่มแจ้งมากๆ อันเนี้ยเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารแล้ว เรียกว่าปัญญา แต่มันยังรอบรู้ ยังรู้ไม่หมด รู้ไหมอะไรที่ ที่ยังไม่รู้ <laughs> ก็ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ ไอ้ ยังไม่รู้ผู้รู้ไง <laughs> ใครล่ะเป็นคนรู้ว่ารูปไม่เที่ยง ใครเป็นคนรู้ว่ารูปเป็นไม่ใช่ตัวตน ใครล่ะเป็นคนรู้เวทนาไม่เที่ยง ใครล่ะเป็นคนรู้เวทนาไม่ใช่ตัวตน ใครล่ะเป็นคนรู้สัญญาไม่เที่ยง สัญญาไม่ใช่ตัวตน ใครล่ะเป็นคนรู้ว่าสังขารไม่เที่ยง สังขารไม่ใช่ตัวตน ใคร ใคร ใครเป็นคนรู้ว่าวิญญาณไม่เที่ยง วิญญาณไม่ใช่ตัวตน ตรงนี้แหละมันจะต้องพบผู้รู้นะ ต้องพบผู้รู้ ถ้าพบผู้รู้แล้วเห็นว่า เห็นด้วยปัญญานะ เห็นว่าไอ้ผู้รู้เนี่ย มันก็เป็นสังขารเหมือนกัน คือมันเป็นความเป็นสังขารที่ไม่เที่ยง เป็นอนัตตาเหมือนกัน ถ้าพบผู้รู้เห็นผู้รู้แล้ว แล้วก็เห็นด้วยปัญญาแบบเนี้ย ความเป็นผู้รู้ที่ ความเป็นผู้รู้ที่ ที่ยึดถือว่าเป็นเรารู้อะนะ พอรู้แบบเนี้ย รู้ด้วยปัญญาปั๊บ ความเป็นเราที่เป็นผู้รู้ก็จะหายไป อ่า ความเป็นเราก็จะหายไป จนกระทั่งไม่มีผู้รู้นะ พอความเป็นเราที่เป็นผู้รู้หายไปนะ ก็เลยไม่มีผู้รู้แล้ว เหลือแต่รู้อย่างเดียว เหลือแต่รู้อย่างเดียว แต่รู้เนี้ยไม่ใช่เรา รู้นี้ไม่ใช่ของเรา ไอการที่พบผู้รู้เนี่ย มันจะต้องพบในปัจจุบันเท่านั้น เนาะ ปัจจุบันคือขณะจิตคือเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ ว่าใครว่ามีผู้รู้ไหม ถ้าพบว่ามีผู้รู้ เนี่ย แล้วก็มีปัญญาประกอบตรงเนี้ย ผู้รู้ก็ดับไป จึงเหลือแต่รู้ ซึ่งไม่ได้เป็นใคร ไม่ได้เป็นผู้ ไม่ได้เป็นผู้หนึ่งผู้ใดรู้ มีแต่รู้ล้วนๆ เมื่อรู้ล้วนๆ อันเนี้ย รู้อันนี้แหละ พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมาว่าอาจจะเรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ก็ได้ เป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบนะ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ หรือว่าเป็นพุทธภาวะ เป็นภาวะที่หลุด เหมือนกับว่ารู้ หมายความว่ารู้อะไรแล้วไม่ได้ติด ยึด นะ ไม่ได้ติดยึดกับสิ่งถูกรู้ และก็ไม่ได้ยึดติดกับธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ ก็เป็นความวิมุตติหลุดพ้น คือพ้นจาก ธรรมทั้งปวง อันนี้แหละที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยที่พวกเราพยายามจะปฏิบัติธรรมเพื่อออกจากทุกข์เพื่อดับทุกข์เพื่อพ้นทุกข์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องพ้นทุกข์ได้ ไอ้ตัวสุดท้ายก็คือต้องพบผู้รู้ แล้วก็ เห็นว่าผู้รู้นี้ก็ไม่ใช่ตัวตน ผู้รู้นี้ก็ไม่เที่ยง แล้วก็ ความเป็นผู้รู้ดับไป ตรงนี้แหละเรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็คือ พ้นทุกข์